อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับผมจะพามาชมนะครับต่างหูหยกนะครับ เป็นหยก เจไดนะครับ สวยๆเลยนะครับ2 เมตรนะครับ ไซส์ประมาณ7 มิลนะครับ ตัวเรือนเป็น โรเดียมนะครับ ชุบโรเดียมนะครับ เป็นตัวเรือนชุบโรเดียมนะครับ อันนี้นะครับถอดเสียบได้เลยนะครับ ถอดเสียบ ใส่เข้าไปได้ ประมาณนี้นะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อก็ค่อนข้างสวยเลย สวยเลยนะครับ2 เมตร ติดหูนะครับไซส์ประมาณ7 มิลนะครับ สวยเลยนะครับ นะผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยเนื้อเห็นไหมครับ เนื้อสวยๆเลย2 เม็ดนี้ ถ้าท่านใดสนใจนะครับหยก สวยๆเดี๋ยวผมจะส่องไฟให้ดูนะครับ เนื้อทะลุด้วยนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับส่องทะลุเลยนะครับ เนื้อค่อนข้างสวยเลย ถ้าท่านใดสนใจนะครับ รับน้องไว้ดูแลนะครับ ต่างหูที่ทำให้คุณดูดีขึ้น หยกแท้นะครับหยกแท้เลยนะครับ สวยเลยนะครับหยก เป็น สวยๆเลยนะครับ ขัดเงาเจรไนนะครับ เป็นทรงกลมนั่นเอง สวยๆงามๆนะครับ ถ้าท่านใดสนใจ หยกนะครับ ใช้เวลาหลายล้านร้อยล้านร้อยล้านปีล้านล้านปีนะครับ เพื่อจะฟอร์มตัวเป็นนะครับ หยกนั่นเองนะครับ สวยๆเลย รับไว้พิจารณานะครับ